อบนะออฟครับมาให้กับบรรดาแฟนคลับได้ทานกันนะออฟนะ ใช่ สวัสดีครับพี่เฮิร์บสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีพี่โจ้ลูกครับสวัสดีน้องสามด้วยนะครับสวัสดีน้องสามพี่ไปพักกันสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีน้องเก2,600 คนมารอเจ้าสาวใช่ไหมมา
อันนี้หนูว่าxingheทำ
ข้างนอกเนี่ยร้อนมาก
เราก็น่าไปจับแต่ละคนนะมีแต่รอยยิ้มอ่ะ
คนเยอะตายแหม
นะครับมีแต่รอยยิ้ม
นี่ไง
โอเค นะฮะ สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมไปเตรียมแบตเตอรี่มาก่อนช่องน้อง
เดินเข้ามาจากประตูเนี่ย แล้วก็ปึ๊บดอกไม้อยู่นี่ไม่หยิบเอาเองได้เลย เพื่อที่จะถ่ายรูปกับน้องนะครับ เพราะเราเข้าใจว่าใครที่มีดอกไม้อะอยากถ่ายแล้ว นะครับใช่พี่พงศ์ก็เลยดูแล น้องเดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวห้องตรงนั้นเดี๋ยวกองขวัญเอาไว้ตรงนี้ นะครับโอ้เตะขาตั้งกล้อง นะครับก็เข้าใจว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่เตรียมดอกไม้มาก็อยากถ่ายกับน้อง ก็ตามนั้นก็เข้ามาเอา ที่จุดวางของขวัญนะ ครับแล้วพบกัน
สำหรับคนที่แบบได้ที่นั่งแล้วนะครับสามารถจับจองที่นั่งตามหมายเลขของตัวเองได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มงานประมาณสัก8 นาฬิกาคือเราเห็นได้ว่าไม่เป็นไรนะเวลาอาจจะเริ่มขึ้นบ้างไม่เป็นไรนะครับขอให้
งานอบอุ่นมากใช่ฮะ อบอุ่นมากอบอุ่นมากข้างนอกอบอุ่นจนร้อนเลย
ทุกคนได้พื้นที่ในการจับ
<laughs> นะครับอบอุ่นจนร้อนเลย
หาที่นั่งของตัวเองนะครับเพื่อจะร่วมงานนะครับในงาน Happy Birthday ขุยอัน
นี่ คนลงทะเบียน
และน่าสนับสนุนมากนะครับวันนี้มาร่วมงานของพี่สาวหยกขุยอันด้วยนะครับผมจะได้เจอกันในส่วนของบรรดา FC แฟนคลับกันนะครับนะฮะ เอาแม่วันฟูเป่าปากแล้วฮะแม่วันฟูเป่าปากแล้ว วันนี้ครับจะได้ไม่นั่นนะ
หรือ
นะครับ
ว่าไปนั่งก่อนแล้วค่อยมาเขียนทีหลัง
หรือนั่งก่อนค่อยเขียนที่หลังก็ได้ยังไงก็คือลงทะเบียน
จะเห็นว่า
แถวอีกแถวหนึ่งนะครับครับผม
มันไม่เหมือนที่แบบ เราแล้วก็เอาแล้วเดี๋ยวใครก็มามันจะไม่เหมือนงานอีเวนต์นะ
ใครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวจ้าน้องออฟ
มันต่างกันนะ
น่ารักสุดๆ
ได้มาทันไม่ทันนะงาน เลิก5 ทุ่มเที่ยงคืนนั่นแหละครับมาได้เลยแผนกล้องหน่อยคือต้อมโทษทีนะฮะพอดีต้อมไม่ได้ดูกล้องมัวแต่เมาส์มอยโทษทีฮะ
ที่โคกมาเว้ย
นะครับเดี๋ยวต้อมจะให้น้องนะครับมาช่วยดูพี่เล็กอยู่ไหนเอ่ยพี่เล็กโอเคป่ะครับ ครับพี่ประสิทธิ์สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์สวัสดีพี่ประสิทธิ์ด้วยโอ้โห ได้เลยอันได้เลยนะพี่เล็ก ขอดู อ่ะพี่เล็กพาไปดูบรรยากาศเลยครับตามสบาย นะครับนี่คือช่วงของการเขียนคำอวยพรของโค้ชสิทธิ์นะครับ ทุกคนจะร่วมลุ้นแล้วเราจะไม่น้อยหน้าใครเวลาที่เราจัดงานแบบนี้ต่อเป็นครั้งแรกได้ครับเดี๋ยวไม่ต้องร้อนหรือว่านี้ได้ครับต่อคิวตรงนี้ได้หรือเดินมาตรงนี้ได้ครับจะได้แบบมันร้อนมันร้อนนะต่อคิวตรงนี้ต่อกันก็ได้ครับ อันนี้แบบโอเพนใช่ไหมแจ๊ค ใช่ลุ้นรักพี่แซมได้กับการเขียนโพสต์นะฮะรู้ความได้นะครับคนจ๋า
ยังมาเรื่อย
ดาวแฟนคลับที่น่ารักเขียน โอ้ ได้ครับเอาเข้าอยู่ เขียนหรือยัง อ๋อส่งการ์ดไปแล้วน่ารักอ่ะนี่นะครับมาจากแขกรับเชิญมา
ถามว่าจะให้เข้า
ผู้คนแรกในงานแฟนมีตของจิตนะครับ อาหารอย่าเพิ่งทานเลย เดี๋ยว มันไม่ทานแล้วเหรอเอาเหรออ๋อเหรอไม่ทานแล้วเหรอโอ้ว่าจะให้ทานหลังจากน้องเปิดงานนะเพราะว่าเตยต่อไปก่อนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ใช่ใช่นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะ
อันนี้พี่จูนนะครับพี่จูน
ได้ครับทุกคนจุดเริ่มต้นเลยกล้ารับคำเชิญนะครับในการที่จะออกมาเผชิญบนโลกกว้างนะครับที่ปกติอยู่แต่ safe zone ของตัวเองที่พัทยาและวันนั้นนะครับน้องก็พี่กองอะไรนะครับเพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งคนดัง